สวัสดีนะครับ มีคนถามหุ้น RCL นะครับ เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเป็นหุ้นตัวนี้ มันควรจะวางกรอบในการเทรดยังไงนะครับ ผมก็จะเปิด นะครับเครื่องมือชุดที่เป็นโหมด 10 นะครับ ตรงนี้คือโหมด 10 นะครับ เราก็จะเซตหน้าเทรดนะครับ แถบสีตรงนี้ก็คือ background จุดที่เปลี่ยนเทรนนะครับ ก็จะเป็นแถบนำในการกำหนดว่า มัน วกตัวหรือไม่วกตัวแล้วก็ bar color ตรงนี้นะครับ ก็คือสีของ ตัวเนื้อเทียนนั่นเองเพื่อที่จะระบุสีถ้าเรากดแบบเส้นตรงนี้ เราจะได้ EMA ที่มันเรียงกันขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะมี2 EMA นะครับ2รูปแบบ2สไตล์เพื่อที่จะให้ดูแล้วมันง่ายนะครับตัว background ถ้ามันสีแดง ทิศทางมันก็คือยังลงอยู่นะครับ ตรงนี้ week ใน week มันมีแถบสีเขียวขึ้นมานะครับตรงนี้ มันก็จะเป็นตัวกำหนดว่ามันจะข้ามเทรนนะครับแต่ข้ามไปชุดก่อนหน้านี้ตรงนี้ข้ามเนี่ยมันได้แค่แท่งเดียวแท่งถัดมามันเรียกว่า invert ลงมาเลยนะครับเขาเรียกว่าเทกระจาด หลังจากนั้นมันก็เป็นเทรนหลักที่มันลงต่อฉะนั้นในตัวนี้ ใน time frame week เราก็ยังมองเห็นว่ามันเป็นขาลงใช่ไหมครับดูขาลงเนาะ นะครับ จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อไอ้เทรนตรงนี้ใน week มันดำเนิน แท่งเทียนมันเรียงตัวขึ้นโดยที่ไม่มุดลงมาเหมือนกับแท่งนี้อันนี้เราจะเรียกว่า มันจะเป็นการกลับตัว ใน time frame week นะครับอันนี้สังเกตดูให้ดีนะครับ อันที่ผ่านมาไอ้ชุดนี้มันเป็นชุดของ correction นะครับก็คือคลื่นปรับฐานนะครับมันก็ยังเป็น ใน week มันยังเป็นทางที่มันปรับฐานอยู่นะครับ ต้นเทรนของ week มันเกิดตั้งแต่ตรงนี้นะครับตั้งแต่ปี 20 นะครับปี 20 ก็จะ run มาได้ค่อนข้างยาวนะครับสูง ส่วนฝั่งนี้มันเป็นการปรับฐานลงมานะครับซึ่ง ใน week มันก็อาจจะเกิดตรงนี้ก็อาจจะ เป็นการชุดย่อตัวลงมาก็ได้เพราะตรงนี้มันแสดงว่าเหมือนอยากกลับแต่มันไม่กลับเพราะตรงนี้มันหลุดลงมานะครับหลุดลงมา งั้นก็เราก็จะเฝ้าดูหลังจากนี้นะครับถ้าแถบนี้มันยังเขียวต่อเนื่องอยู่ก็แสดงว่า เทรนมันก็ยังไม่ได้วกกลับลงมาในวีคนะครับก็ถือว่าพอที่จะ ถือไปได้ทีนี้ปัญหาของเราก็คือจุดที่เราเข้านั่นมันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะถือได้ทนขนาดไหนนะครับตรงวีคตรงนี้เราจะเห็นมองเห็นเส้นซึ่งเป็น horizontal line เป็นตรง 23.5 พอดีที่เขาปิดเห็นไหมครับในวีคเห็นไหม เพราะนั้นคุณก็กำหนดตรงนี้อาจจะเป็นก้ำกึ่งเลยว่ามันจะ ย่อตัวลงมาลึกแค่ไหนนะครับตรง horizontal line ตรงนี้ผมจะกด เพื่อที่จะให้มันกำหนด เลเวลของการ กลับตัวนะครับกลับตัว นะครับถ้า ยังไม่ต่ำกว่านี้ก็ยังพอที่จะทนได้เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมุดต่ำลงมาต่ำกว่านี้มันอาจจะย่อลงมาลึกอีกได้พอสมควรเนี่ย มันปิดตรงที่แนวรับแนวรับที่มันเคยหลุดลงไปพอดีตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในวีคเนี่ยตรงนี้ควรจะต้องเอาอยู่นะครับสังเกตดูดีๆเนาะคนที่มีของคนที่ถืออยู่ก็ พิจารณาตรงนี้ดูดีๆนะครับถ้าตรงนี้ยังยืนยังทำฐานได้ตรงนี้ เราก็จะถือว่าไอ้ตรงนี้ เป็นชุดของแท่งเทียนพักตัวนะครับให้มันในวีคมันกอด อย่าให้มันต่ำกว่าเส้นนี้ 23.5 นะครับสังเกตดูเนาะซึ่งมันเป็นเส้นของ horizontal line ซึ่งเป็นเส้น จุดที่มันหลุดลงมาก็คือแนวนี้ รอบที่แล้ว ตรงนี้มันเบรกกลับขึ้นไป นั้นตรงนี้มันควรจะทำหน้าที่ของแนวต้านที่แนวรับที่ดีนะครับ 23.5 นั่นก็ตรงนี้คือใน time frame week เนาะ แล้วอย่างใน week เนี่ยมันก็จะมีเส้นนะครับมีเส้น แนวต้านค่อนข้างจะ เยอะเห็นไหมครับ EMA 55 แถวแถว25 บาทเนี่ยติดอยู่ตรงนี้พอดี 25 บาทเห็นไหม EMA ตรงนี้55 คือแนวต้าน 25 บาทเต็มๆแล้วก็ยังมีอีกเส้นหนึ่ง EMA 89 แถวแถวบริเวณ 27 บาท กว่าจะฝ่าตรงนี้ขึ้นไปได้มันก็ต้องฝ่าอีกแนวต้านของ EMA ชุดพวกนี้นะครับ แถว 27 27.5 แถวเนี้ยมันมีกอดกันอยู่2เส้น เพราะฉะนั้นตรงนี้จะแข็ง 27 บาทนี่ก็จะแข็งนะครับเพราะมันมี2เส้นซึ่งมันทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่นะครับตรงชุดนี้ เบื้องต้นก่อนเอาใกล้สุดก็คือแนวต้านมันก็คือ 25 บาทนั่นเองตอนนี้ ซึ่งมันเป็น EMA สีแดง 55 มันกดอยู่นะครับ ก็ให้มองตามนี้เนาะ ใน day นะครับใน day ก็จะเห็นชัดเจนว่าแท่งเทียนตรงนี้มันเป็นชุดที่มัน ชน 25 พอดีแล้วลงมาเห็นไหมครับ 24.5 ด้วยซ้ำไป นะครับ ผมเอาแท่งเทียนนี้ออก เห็นไหมครับแท่งนี้มันแท่งแดงนะเห็นไหม มันขึ้นไปชน 25 บาทพอดีเนี่ย ซึ่งเป็น EMA 55 แถวๆใน Time Frame Week เมื่อกี้เนี่ย <coughs> ตรงนี้นะครับ 24.97 ตีเลขกลมๆก็คือ 25 มันชน EMA พอดีนะครับ EMA เส้นนี้ก็คือ 55 วัน เนาะดังนั้นจุดเข้าของเรามันก็จึงมี ความสำคัญในการที่จะกรองให้มันละเอียดนะครับเพราะเมื่อวันก่อนผมก็เคย พูดให้ฟังว่าตรงนี้ volume มันสูงนะครับ volume มันสูง สูงมากทุกครั้งที่เวลามัน volume spike ขึ้นเนี่ย เราก็จะอนุมานมาได้ว่าเป็น buying climax ซึ่ง ไปแรงซื้อสูงๆข้างบนเนี่ยมันจะเกิดแรงขายออกมานะครับ เช่นกันก็อย่างพวกเวลาที่มันทำ selling climax ก็เหมือนกัน เมื่อขายจนหมดมือแล้ว selling จนหมดแล้วของมันหมดมันก็ จะหยุดลงแล้วมันก็จะมีการเก็บดันขึ้นไปเด้งขึ้นไปนะครับนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันมันดันราคาขึ้นไปสูงแล้วเกิดการซื้อขายสูงๆเนี่ย มันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนมือนะครับเพราะมันจะซื้ออย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีขายออกมานะครับ และจุดนี้ที่ผมตีให้ก็คืออะไร มันเป็นแนวต้านพอดีเห็นไหมครับ2จุดเนี่ยมัน สัมผัสบ่อยๆตรงนี้คือแนวต้านของมันนะครับ แล้วก็ฉลับขึ้นไปเกือบถึงด้วยนะครับเกือบถึง25 บาทด้วยนะครับ แนวด้านบนตรงนี้มันไปไม่ถึงนะครับวกตัวลงมาก่อน 25.25 นั้นคุณก็บางทีเราก็ไปจั่วข้างบน เห็น volume สูงๆนี้ในโซนสูงๆ volume เกิด volume สูงๆขึ้นก็เรียกว่าเป็น buying climax ซึ่งมันจะถูกเปลี่ยนมือแล้วมันจะย่อลงมานะครับในนี้ก็จะเห็นเหมือนกันใน day นะครับดูใน day ก็เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ นะครับ เป็นแนวรับสุดท้ายนะครับหลุดตรงนี้ มันจะดูไม่ดีนะครับตอนนี้มันปิดที่ราคา 23.5 ซึ่งมันก็จะเป็นแนวของใน week ที่ผมตีให้ดูเมื่อกี้เนาะอีกเส้นหนึ่งก็ตรงนี้ 23.3 แถวๆนี้นะครับมีแนวรับก็มี2แนวนะครับ ก็ต้องรอให้มันย่อแถวนี้โซนพวกนี้ถ้าไม่หลุด เราก็ยังถือว่ามันเป็นการย่อใน time frame day ก็รอเวลาที่มัน ย่อเสร็จพักตัวเสร็จก็ อาจจะมีการดันขึ้นไปที่25 บาทอีกทีหนึ่งก็ไปตัดสินใจกันอีกทีว่า เราจะถือต่อหรือจะดูลาดท่าทีว่า คือจะ แบ่งออกสำหรับคนที่ติดอยู่อันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันอีกทีนะครับ อันนี้ผมตีให้ดูเป็นแนวว่ามันชนกับแนวไหนปะทะแนวไหนบ้างนะครับดูดีๆเนาะ แนวที่ผมตีนะครับตรงนี้แนวรับ ที่1นะครับ แนวรับใกล้สุดตรงนี้นะครับ2แนวเนาะด้านบนมันชนพอดีเห็นไหมครับตรงเนี้ย ใครไปเคาะเอาแบบว่าไม่ดูแนวดูอะไรเนี่ยหัวแตกได้เนาะชนพอดีไหมครับ แนวพวกนี้มันปะทะนะครับปะทะอยู่หลายรอบ มันขึ้นไปฝ่าขึ้นไปไม่ได้ เพราะตรงนี้มันเป็นจุดที่มันเคยหลุดลงมารอบที่แล้วเห็นไหมครับ กี่จุดที่มันชน เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นก็2แนวนะครับ 23.3 ล่างสุดเลยก็ 22.9 ถ้าหลุดต่ำกว่านี้จะไม่ดีนะครับหลุดต่ำกว่านี้จะไม่ดีท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวเองอีกทีนะครับ2แนวมีแค่นี้เนาะ ถ้าแถวนี้มันยังเอาอยู่ยังไม่หลุดก็รอมันเด้งกลับขึ้นไปอาจจะ ไปทดสอบ 24.6 เป็นอย่างน้อยเนาะเป็นแถวนี้นะครับ เพราะตรงนี้ต้านมันค่อนข้างจะยาวนะครับเพราะชุดนี้มันทุบลงมา เพราะนั้นแนวนี้ควรจะเอาอยู่ด้วย 23.3 เพราะตรงนี้คือแท่งที่มันเบรกขาลงใช่ไหม ตรงนี้ใหญ่ๆนั้นตรงนี้มันเบรกกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ เส้นนี้มันจะต้องทำหน้าที่เป็นแนวรับที่ดีเพราะว่า ถ้าไม่งั้นมันจะเกิดการเบรกหลอกนะครับเพราะตรงนี้มันคือ invert กัน2แท่งตรงนี้เบรกลงตรงนี้เบรกขึ้น เบรกขึ้นเสร็จเส้นนี้ก็ต้องทำหน้าที่เป็นแนวรับคราวนี้นะครับ 23.3 นะโฟกัสไปตามนี้นะครับเพราะข้างบนเนี่ย มันเกิด RSI มัน overbought มาก สูงสุดเลยนะครับอยู่ในเขตแบบว่า สูงสุดมันก็ต้องมีการเคลียร์ overbought ออกมาก่อนนะครับก็รอดู2แนวเนาะ ตัดสินใจอีกทีนะครับถ้ามันต่ำกว่านี้ก็ ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเรานะครับ ผมก็กาง กราฟให้ดูนะครับก็คลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ